ต่อไปความกว้างที่เล็กที่สุดจะเป็น DPI นะ DPI ตัวนี้เนี่ยเราจะปรับอยู่ที่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง fromff นะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดการตั้งค่าเนาะ การตั้งค่าที่เราจะเปิดในวันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของ Android เนาะ จะเปิดทั้งในเกมแล้วก็ DPI เลยนะทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะไปดูการตั้งค่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เวลาแบบลงคลิปการตั้งค่าใหม่มาจะได้ไม่พลาดเนาะ โอเค ก็การตอบสนองนะทุกคนสำหรับโทรศัพท์ใครที่ช้าๆเนาะ ก็ให้ปรับเป็น 100 เลยเนาะ โอเค ปรับเป็น 100 เต็มเลยนะทุกคน โอเค ปรับแต่งปุ่มเราจะปรับอยู่ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ปุ่มยิงนะ เราจะเลือกปรับอยู่ที่ 63 ถึง 69 เนาะ โอเค ทุกคนก็ลองเอาไปปรับดูเนาะ ว่ามันดีหรือเปล่านะ ขนาดไหนดีก็ลองไปปรับเนาะ แต่ว่าแนะนำจริงๆก็จะอยู่ที่ 69 นะ เก็บของอัตโนมัติ การแสดงผลกราฟิกตัวนี้เราเลือกตามที่โทรศัพท์ตัวเองไหวดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปปรับตามคนอื่นนะ ถ้าโทรศัพท์เราแบบแรมน้อย แล้วก็แบบไปปรับระดับสูงตามคนอื่นนี้ ไม่ได้นะทุกคน โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าเพิ่มเติมหรือว่า DPI กันดีกว่าเนาะ อย่างแรกก็ให้เราเข้ามาในการตั้งค่าของตัวเครื่องเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็เราต้องมาเลือกตรงคำว่าระบบเนาะ ตอนแรกๆเนี่ยสำหรับใครที่มีผู้พัฒนาซอฟต์แวร์อะไรข้างล่างเนี่ยนะทุกคน ก็กดไปเลยเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีเราต้องมาเปิดก่อนนะ โดยการที่เราต้องกดไปตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะ หรือว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน โอเค แล้วก็มาดูตรงคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์เนาะ จะเห็นคำว่าหมายเลขบินนะทุกคน เราต้องกดจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเนาะ กดไปเลยนะรัวๆ โอเค แล้วเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านเนาะ แล้วก็ทำการใส่รหัสผ่านของเราไปเลย ตอนนี้เราก็เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ก็ให้เรา back ออกนะ แล้วให้เราเลือกตรงคำว่าระบบเนาะ นี่มันก็จะโผล่ขึ้นมานะทุกคน ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรากดเข้าไปเลย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ โอเค เราจะมาเห็นคำว่าอัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่าง 3 ตัวนี้เลยเนาะที่ทำขอบไว้ให้เนาะ เราก็ต้องเลือกเป็นปิดภาพเคลื่อนไหวเลยนะทุกคน โอเค ปิดไปเลยเนาะ ต่อไปความกว้างที่เล็กที่สุดจะเป็น DPI นะ DPI ตัวนี้เนี่ยเราจะปรับอยู่ที่ 581 นะทุกคน โอเค กดตกลงไปเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลองเทสกันดูเลยเนาะว่ามันจะติดหัวดีหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูเนาะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ส่วนปืนที่เราจะเอามาทดสอบในวันนี้หลักๆก็จะเป็นปืนลูกซองควงเนาะ แล้วก็ปืน Desert นั่นเองเนาะ ติดหัวนะทุกคน ติดหัว มันก็ได้พอได้นะทุกคน โอ้โห ติด แดงเถือกเลยเนาะ แดงเถือก ลูกซองนี้โอเคนะทุกคน work มากเลยเนาะ แดงเถือกตลอดเลยเนาะ ก็ เข้าท่าอยู่นะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่ามันดีหรือเปล่าเนาะก็ผลสรุปก็คือดีเนาะอาจจะต้องฝึกเล่นไปสักพักนะทุกคน ก็การตั้งค่านี้รู้สึกว่ามันก็ดีมากๆเลยนะทุกคนแต่ก็มันไม่ได้ติดหัว 100% เนาะแต่ก็สามารถเล่นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นลงแรงหรือว่าเล่นไฮไลท์ก็สามารถใช้การตั้งค่านี้ไปเล่นได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ